สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube AutoBang Review ของผมในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆกันเลยครับลองนึกภาพดูสิครับถ้าคุณกำลังขับรถตุกๆที่ดูทันสมัยสุดๆแต่จริงๆแล้วมันคือรถยนต์เต็มรูปแบบที่หรูหราและทรงพลังขนาดไหน ใช่แล้วครับวันนี้เราจะรีวิว 2026 BYD Ultra Yango ซึ่งเป็นรถที่ผสมผสานความคลาสสิกของตุกๆเข้ากับเทคโนโลยีรถยนต์สมัยใหม่แบบสมบูรณ์แบบมันคือรถที่ทุกคนต้องมีในอนาคตอันใกล้นี้เลยครับห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนอื่นเลยครับผมอยากบอกว่าวิดีโอนี้เป็นการรีวิวแบบ conceptual นะครับ เราจะพูดถึงรถรุ่นนี้ในมุมมองที่เป็นแนวคิดหลักๆ เพื่อให้คุณเห็นภาพว่ามันจะเปลี่ยนโลกยานยนต์อย่างไร โดยไม่ต้องมีฉากจริงๆ หรือหัวข้อแยกย่อยเราจะไหลไปตามเรื่องราวแบบต่อเนื่องกันเลยครับ เริ่มจากประวัติศาสตร์สั้นๆของตุกๆก่อนดีไหม ตุกๆหรือที่รู้จักกันในชื่อรถสามล้อแบบเปิดประทุนนั้น เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มันคือสัญลักษณ์ของการเดินทางที่รวดเร็ว สะดวกและราคาถูกในเมืองใหญ่ๆ อย่างกรุงเทพมหานครหรือจาการ์ตา แต่ปัญหาหลักของตุกๆแบบดั้งเดิมคือ มันมักจะใช้เครื่องยนต์เบนซินที่กินน้ำมันเยอะ ส่งเสียงดังและไม่ค่อยปลอดภัยนักโดยเฉพาะในสภาพอากาศร้อนชื้นของเราที่ทำให้เครื่องร้อนง่ายและบำรุงรักษายาก แต่ตอนนี้ในปี 2026 ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วครับ BYD ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่จากจีนที่เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ไฟฟ้า ได้นำเสนอรุ่น Ultra Yango ซึ่งเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างดีไซน์ตุกๆสมัยใหม่กับโครงสร้างรถยนต์เต็มรูปแบบ เหมือนกับว่าคุณเอารถตุกๆมาอัปเกรดให้กลายเป็นรถยนต์หรูที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนๆ โดยไม่เสียเอกลักษณ์เดิม Ultra Yango นี้ถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนตุกๆจริงๆ จากด้านหน้าด้วยหลังคาเปิดประทุนแบบ 3 ล้อ แต่จริงๆ แล้วมันมีล้อ 4 ล้อแน่นหนาโครงสร้างตัวถังแบบโมโนโกกที่แข็งแรงและระบบกันสะเทือนที่ทันสมัยทำให้มันขับได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างสบายใจ ไม่ใช่แค่ตุกๆธรรมดาที่วิ่งได้แค่ถนนแคบๆเท่านั้น มาพูดถึงดีไซน์กันก่อนเลยครับผมชอบมากที่ BYD คิดถึงเรื่องนี้ Ultra Yango มีรูปลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างความน่ารักแบบตุกๆกับความหรูหราแบบรถยนต์สมัยใหม่ ด้านหน้าของมันมีไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่เรืองแสงสีฟ้าเขียว คล้ายกับแสงนีออนในย่านสยามสแควร์ตอนกลางคืน ตัวถังด้านข้างโค้งมนทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ทำให้รถเบาแต่แข็งแรงทนต่อการกระแทกจากถนนขรุขระในกรุงเทพมหานคร หลังคาเปิดได้แบบไฟฟ้าสามารถปรับระดับได้ตามสภาพอากาศ ถ้าฝนตกก็ปิดได้อัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ฝนในตัว และที่น่าทึ่งคือมันมีที่นั่ง 3 แถวสำหรับผู้โดยสารสูงสุด 6 คนเหมือนตุ๊กๆที่รับผู้โดยสารได้เยอะ แต่ทุกที่นั่งมีเข็มขัดนิรภัยถุงลมนิรภัยและระบบปรับอากาศแยก ส่วนทำให้ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนตุ๊กๆเก่าๆอีกต่อไป สีของ Ultra Yango ก็หลากหลายมากครับ มีสีเหลืองสดใสแบบตุ๊กๆคลาสสิก แต่เคลือบด้วยชั้นป้องกันรังสี UV เพื่อไม่ให้ซีดจาง มีสีเงินเมทัลลิกที่ดูหรูหราหรือสีเขียวมะนาวที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD ซึ่งสื่อถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ล้อรถเป็นแบบอลลอย 18 นิ้วกับยางมิชลินที่ยึดเกาะถนนดีเยี่ยม โดยเฉพาะในฤดูฝนของไทยที่ถนนลื่นมาก และด้านท้ายมีสปอยเลอร์เล็กๆ ที่ช่วยในการทรงตัวเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูงถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมากกว่าตุ๊กๆทั่วไปที่วิ่งได้แค่ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ตอนนี้มาพูดถึงหัวใจหลักของรถกันครับ ซึ่งคือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ Pure EV ของ BYD Ultra Yango ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้าของ BYD ที่ปลอดภัยสูงไม่เกิดไฟไหม้แม้ถูกเจาะหรือชนหนัก แบตเตอรี่มีความจุ 80 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งไกลถึง 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ในโหมดปกติถ้าคุณใช้ขับในเมืองแบบตุ๊กๆทั่วไป รับส่งผู้โดยสารไปตลาดหรือสถานี BTS มันสามารถวิ่งได้ถึง 600 กิโลเมตร เพราะระบบ Regenerative Braking ที่กักเก็บพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ใหม่ มอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัวกระจายกำลัง 400 แรงม้า ทำให้เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาแค่ 5.5 วินาที ซึ่งเร็วกว่ารถเก๋งหลายคันในราคาใกล้เคียงกัน และที่สำคัญคือมันเงียบสนิทไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังก้องเหมือนตุ๊กๆน้ำมัน ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายขณะขับโดยเฉพาะในรถติดยาวๆของกรุงเทพมหานคร ระบบชาร์จของ Ultra Yango ก็สะดวกมากครับ รองรับชาร์จเร็ว DC ขึ้นถึง 150 กิโลวัตต์ ซึ่งชาร์จจาก 30%เป็น 80%ได้ใน 25 นาทีเท่านั้น ถ้าคุณมีที่ชาร์จบ้านแบบ AC 11 kW ก็ชาร์จเต็มได้ใน 8 ชั่วโมงเหมาะสำหรับเจ้าของที่เป็นคนขับรถรับจ้างหรือใช้ส่วนตัว และ BYD ยังมีแอป D-Link ที่เชื่อมต่อกับรถได้ทำให้คุณเช็คสถานะแบตเตอรี่ เปิดแอร์ล่วงหน้าหรือแม้กระทั่งหาที่ชาร์จใกล้เคียงผ่าน GPS ในไทย ซึ่งตอนนี้สถานีชาร์จของ PTT หรือ EA กระจายตัวเยอะมากแล้วทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดกลางทาง มาถึงส่วนภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ผมว่าที่นี่คือจุดเด่นที่ทำให้ Ultra Yango แตกต่างจากตุ๊กๆทั่วไป ห้องโดยสารกว้างขวางใช้หนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียมที่ทนทานต่อเหงื่อและฝุ่นละอองในอากาศเมืองไทย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันปรับได้หลายระดับมีปุ่มควบคุม speed cruise และระบบช่วยขับอัตโนมัติ หน้าจอกลางขนาด 15.6 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณเชื่อมต่อโทรศัพท์เพื่อฟังเพลงหรือนำทางได้ง่ายๆ และที่นั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางมีระบบนวดหลังเบาๆ เพื่อคลายเครียดหลังขับนานๆสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมี USB พอร์ตชาร์จโทรศัพท์หลายช่อง และช่องแอร์แยกที่ทำให้เย็นฉ่ำแม้รถติดนาน เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Ultra Yango ก็ไม่แพ้รถหรูๆครับ มีระบบ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System แบบครบครันเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าที่จะเบรกอัตโนมัติถ้าคุณเผลอหลับ ระบบรักษาเลนที่ช่วยพวงมาลัยให้อยู่กลางเลนเสมอ โดยเฉพาะบนมอเตอร์เวย์อย่างบางนาตราด และระบบตรวจจับคนเดินถนนหรือจักรยานด้วยกล้อง 360 องศาทำให้ขับในตรอกซอยแคบๆของย่านเก่าในเชียงใหม่หรือกรุงเทพมหานคร ได้อย่างมั่นใจที่สำคัญคือโครงสร้างตัวถังผ่านการทดสอบ Crash Test ระดับ 5 ดาวจาก CNCAP และ Euro NCAP ทำให้ครอบครัวคุณปลอดภัยแม้เกิดอุบัติเหตุ ในแง่ของสมรรถนะการขับขี่ Ultra Yango ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับถนนไทยทุกแบบครับ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ multi-link ดูดซับแรงกระแทกจากถนนลูกระนาดได้ดีเยี่ยม ไม่กระเด้งแบบตุ๊กๆเก่าๆ และโหมดการขับมีหลายแบบเช่น Eco สำหรับประหยัดพลังงานในเมือง Normal สำหรับใช้งานทั่วไป และสปอร์ตสำหรับเร่งแซงบนทางด่วน ซึ่งให้ความรู้สึกสนุกสนานเหมือนขับรถสปอร์ต แต่ยังคงความมั่นคงของรถยนต์เต็มตัว ผมลองนึกภาพขับมันไปเที่ยวทะเลหัวหิน วิ่งทางตรงยาวๆด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันนุ่มนวลและเงียบมากไม่มีลมพัดรบกวนเพราะมีกันลมด้านข้าง และถ้าต้องการเปิดหลังคาเพื่อรับลมทะเล ก็ทำได้ง่ายๆด้วยปุ่มเดียว พูดถึงต้นทุนการใช้งานแล้ว Ultra Yango คุ้มค่ามากครับ ค่าไฟฟ้าต่อกิโลเมตรแค่ 1-2 บาทถ้าชาร์จที่บ้านหรือสถานีสาธารณะ เทียบกับน้ำมันเบนซินที่ตุ๊กๆเก่าต้องเติมวันละหลายร้อยบาท มันประหยัดมหาศาลโดยเฉพาะสำหรับคนขับรถรับจ้างที่วิ่งวันละ 200 กิโลเมตร และการบำรุงรักษาก็ต่ำเพราะไม่มีเครื่องยนต์สันดาปไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือหัวเทียน แค่เช็คยางและเบรกปีละครั้งก็พอ BYD ยังให้การรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรทำให้คุณมั่นใจในความทนทานระยะยาว ตอนนี้มาพูดถึงด้านสิ่งแวดล้อมกันบ้างครับ Ultra Yango เป็นรถไฟฟ้าที่ช่วยลดมลพิษทางอากาศในเมืองใหญ่ของไทยได้เยอะมาก ไม่มีไอเสียคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อากาศในกรุงเทพมหานครสะอาดขึ้นลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่เราปวดหัวกันทุกปี และ BYD ยังใช้กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยโรงงานในจีนผลิตแบตเตอรี่จากลิเธียมรีไซเคิลทำให้ carbon footprint ต่ำกว่ารถน้ำมันถึง 70%ถ้าทุกคนหันมาใช้รถแบบนี้ประเทศไทยเราจะก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำได้เร็วขึ้น และรัฐบาลก็มีนโยบายสนับสนุนรถ EV ด้วยภาษีนำเข้าต่ำและเงินอุดหนุนทำให้ราคารถนี้น่าซื้อมาก ในส่วนของตลาดและราคา Ultra Yango เริ่มต้นที่ประมาณ 1.2 ล้านบาท ซึ่งเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ ในคลาสเดียวกันถือว่าถูกและคุ้มค่าโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตุ๊กๆน้ำมันที่ต้องซ่อมบ่อยและค่าใช้จ่ายสูงในระยะยาว มันเหมาะสำหรับทั้งคนขับรถรับจ้างที่อยากอัปเกรดอาชีพ หรือครอบครัวที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่สนุกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และในปี 2026 BYD วางแผนขยายบริการหลังการขายในไทย โดยมีศูนย์บริการในกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และภูเก็ตพร้อมช่างเทคนิคที่ผ่านการฝึกจากจีน ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่ ผมลองนึกถึงการใช้งานจริงดูครับ สมมุติคุณเป็นคนขับตุ๊กๆในพัทยา ตอนเช้าคุณรับนักท่องเที่ยวไปหาดจอมเทียน ด้วย Ultra Yango ที่เงียบและเย็นสบายผู้โดยสารจะประทับใจมาก ไม่ร้อนแดดเหมือนตุ๊กๆเก่า และตอนกลางคืนคุณสามารถวิ่งรับส่งได้นานขึ้นเพราะแบตอึด และที่สำคัญคือมันดูทันสมัยทำให้คุณโดดเด่นกว่าคู่แข่งถ้าคุณเป็นนักธุรกิจที่ใช้รถคันนี้ไปประชุม มันก็หรูหราพอที่จะสร้างภาพลักษณ์ดีๆได้ หรือถ้าครอบครัวใหญ่ไปเที่ยวกระบี่คุณสามารถบรรทุกกระเป๋าและเด็กๆได้สบายโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย อีกมุมหนึ่งคือการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยี Smart City ในอนาคตครับ Ultra Yango รองรับ V2G หรือ Vehicle to Grid ที่รถสามารถคืนพลังงานกลับเข้าสู่บ้านหรือ grid ไฟฟ้าได้ทำให้คุณประหยัดค่าไฟเพิ่ม และในไทยที่กำลังพัฒนา Smart City อย่างกรุงเทพมหานครหรือภูเก็ตมันจะเชื่อมต่อกับสัญญาณจราจรอัจฉริยะเพื่อหลีกเลี่ยงรถติด ลดเวลาเดินทางลง 20-30%ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของคนไทย พูดถึงคู่แข่งแล้ว Ultra Yango โดดเด่นกว่า MG CEV หรือ Nissan Leaf ในแง่ของพื้นที่ห้องโดยสารและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ มันไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าธรรมดาแต่เป็นรถที่ผสมวัฒนธรรมไทยเอเชียเข้ากับเทคโนโลยีจีนสมัยใหม่ทำให้รู้สึกใกล้ชิดและน่าขับมากกว่า และเมื่อเทียบกับตุ๊กๆไฟฟ้าที่มีในตลาดตอนนี้อย่างโกโกโร่หรือรุ่นอื่นๆ Ultra Yango ใหญ่กว่าและปลอดภัยกว่าเพราะเป็นรถยนต์เต็มตัว ผมเชื่อว่าอนาคตของการเดินทางในไทยคือรถแบบนี้ครับ Ultra Yango จะช่วยเปลี่ยนภาพลักษณ์ตุ๊กๆจากยานพาหนะเก่าๆให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรม และ BYD กำลังนำพาเราไปสู่ยุค EV ที่เข้าถึงได้ทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหารถใหม่ลองพิจารณามันดูครับมันไม่ใช่แค่รถแต่เป็นการลงทุนในอนาคตที่ดีกว่า เพื่อให้ครบถ้วนผมมาจากขยายรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีใน Ultra Yango ครับ ระบบ Infotainment มีลำโพง Bowers and Wilkins 12 ตัวให้เสียงเบสหนักแน่นเหมาะกับการฟังเพลงไทยลูกทุ่งหรือป๊อปสมัยใหม่ และหน้าจอสามารถสตรีม Netflix หรือ YouTube ได้ขณะจอดรถทำให้เด็กๆ ไม่เบื่อระหว่างเดินทางไกลนอกจากนี้ยังมีระบบ Voice Control ที่พูดภาษาไทยได้รองรับคำสั่งอย่าง เปิดแอร์เย็นๆ หรือนำทางไปเซ็นทรัลเวิลด์ทำให้ใช้งานง่ายแม้ไม่ชำนาญเทคโนโลยี ในด้านประสิทธิภาพพลังงาน Ultra Yango มีระบบจัดการความร้อนแบบ Liquid Cooling สำหรับแบตเตอรี่ทำให้ในอากาศร้อน 40 องศาของไทยมันยังคงประสิทธิภาพสูงไม่ร้อนเกินไปและโหมด Eco จะปรับการทำงานของมอเตอร์ให้ประหยัดสุดๆ โดยลดความเร็วสูงสุดลงแต่ยังคงเร่งได้ดีพอสำหรับการขับในเมือง ผมคำนวณคร่าวๆว่าถ้าวิ่งวันละ 100 กิโลเมตรค่าไฟจะไม่เกิน 200 บาทต่อวันซึ่งถูกกว่าน้ำมันมาก การออกแบบภายในยังคำนึงถึงวัฒนธรรมไทยครับ มีช่องใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่สำหรับน้ำเย็นหรือชาเย็น และที่วางของสำหรับถุงขนมหรือผลไม้ที่คนไทยชอบกินระหว่างทาง และเบาะนั่งมีฟังก์ชันปรับตามสรีระร่างกายเอเชียทำให้ขับนานๆไม่ปวดหลังซึ่งเป็นปัญหาของคนขับตุ๊กๆหลายคน พูดถึงการนำเข้าและการใช้งานในไทย BYD มีแผนตั้งโรงงานประกอบใน EEC หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษดงบูทำให้ราคาถูกลงและอะไหล่หาง่าย และรัฐบาลไทยมีเป้าหมายให้ EV 30% ของยานยนต์ทั้งหมดภายใน 2030 ดังนั้น Ultra Yango จะได้รับการสนับสนุนเต็มที่เช่นค่าจดทะเบียนฟรีหรือลดภาษีนำเข้า ผมเห็นภาพอนาคตที่ถนนในกรุงเทพมหานคร เต็มไปด้วย Ultra Yango สีสันสดใสวิ่งเงียบเงียบรับส่งผู้คนโดยไม่ก่อมลพิษ มันจะทำให้การเดินทางสนุกและยั่งยืนมากขึ้น และสำหรับคนรักรถอย่างผมมันคือรถในฝันที่ผสมความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง AutoBang Review เพื่อติดตามรีวิวรถใหม่ๆอีกมากมายนะครับ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ